วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณ เราไปตามพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะพลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณวันนี้ คุณจะเจอสิ่งดีอะไรบ้าง เป็นดวงโดยรวมเป็นคลิปสั้นนะ คุณจะเจอสิ่งดีอะไรบ้างเป็นคลิปสั้นนะ พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณวันนี้ ขอ3ใบนะ คุณจะเจอสิ่งดีๆอะไรบ้างวันนี้ พลังงาน3ใบนะ Wheel of Fortune โชคชะตานำพาให้คุณสองคน ได้กลับมาเจอกัน การรอคอยของคุณจะเป็นจริง ไม่ว่าคุณจะรอคอยสิ่งใด สิ่งนั้นจะเป็นจริงกับคุณนะ Wheel of Fortune คุณรอคอยการเงินใช่ไหม คุณจะได้จับเงินนะ คุณจะมีการเงินเข้ามานะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยจะเป็นจริง ที่ผ่านมาการเงินของคุณมีการติดขัดนะ ต่อไปนี้การเงินของคุณจะมีเข้ามานะ การเงินของคุณ คุณคิดถึงคนที่คุณรักใช่ไหม คนรักของคุณจะกลับมานะ Wheel of Fortune คนรักของคุณจะกลับมาอย่างแน่นอนนะ การเงินของคุณจะมีเข้ามานะ ตามที่คุณต้องการตามที่คุณคิดนะ วาสนาของคุณกงล้อแห่งชีวิต กงล้อโชคชะตา คุณบางคนบางท่านได้เจอแฟนต่างชาติทางไกลนะ จะมีคนดีๆเข้ามาดูแลคุณนะ